ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านครับ อ่ะวันนี้ขึ้นมาสวนมะโขกนะครับ กับตัวหน่อย กับแม่บ้านนะครับ มา <coughs> ย้ายปลา ปลาเพาะเลี้ยงได้ปีหนึ่งครับ สาเหตุที่ย้ายก็เนื่องจากว่า สระมันตื้นนะครับจริงๆปลาพวกนี้เป็นปลา เป็นปลาน้ำโขงครับเป็นปลาน้ำลึกนะครับ สระสระมันตื้น ครับก็ต้องย้ายย้ายไปสระ ย้ายไปสระใหญ่ครับย้ายไปบ่อดิน
ได้เหรอเนี่ยฮะ
เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งครับมันตัวใหญ่ปานใดเลี้ยงได้ปีหนึงพอดีแม่จับให้พ่อหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พ่อ พ่อ
ครับ
ให้ไปทำหนูหน่อย
ไม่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 ลูกไม่ ถ้าจะเลือกก็ตัวใหญ่ให้ดู
พ่อ สองตัวเลยเลยฮะ
นี่ครับปลาเพาะปีนึงครับเนี่ย
เอามาให้ปิน
เออมันมันเออเอามาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เอามา
กิน
ตาเอาอันนี้มาทางนี้ลูก
นั่นแหละเริ่มเริ่มเริ่มเยอะเอาลีกเด้อฮะนี่ต้องเข้าตาเด้อ
เพราะ
เออ
เพราะ ได้ทีตัวเลยเหรอเนี่ย
เยอะเท่าไหร่
น้ำมันนั่นเออเออ
แม่หนูนั่งตักแม่หน่อย
น้ำไม่ได้ ก็เงียงมันเด้อ
พี่ไม่ต้องจับพี่ไม่ต้องจับ
มันกินมือเหรอ
จับไม่ได้เลยใช่ใช่ใช่
เออมันเลยกินมือเตรียมเกาออกที่ไปไกลๆเดี๋ยวจะต้องหล่นล้มไป เรื่องเอาน้ำเอาอีกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอยเอาออกไป
ลื่นมันลื่น
น้ำโดนหน้ากล้องหรือเปล่าเนี่ย
ครับนี่ครับ ปลาเพาะปีนึงครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยสายไง
มาทำอะไรครับ
พ่อ
ต้องเฝ้าต้องเฝ้าจับ แล้วมันจะไม่มีอากาศหายใจ
แม่
อ่ะอ่ะ
ครับ
พ่อครับให้หนูลงไปหน่อยแม่
จับให้พ่อหน่อย ไม่ลงไม่ได้ลูกลงไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วพ่อต้องมาจับฝั่งนี้ก่อน
ลงไปออกยากจับอืม
แม่ แม่เหมือนเมื่อวานน่ะ
เออมันจะจะถึงนั่นแหละมั้งเขาเลย
เมื่อวานเมื่อวานน่ะ เอ้า มาอะไรของเขา อะ อะไร
จับก็ได้เนี่ยอืม
อะอะไรอิน
อืมเข้าพันเลย
แม่ ถ้ามันไม่มีน้ำหรอก
อืมมันเข้าพัน ติดเลยได้
อย่า
แม่ ถ้าถ้ามันไม่มีน้ำไอ้ไปได้นะสิ
อย่า
ถ้ามันไม่มีน้ำไอ้ไปได้
อย่าลง มันจะกัด ปีน
น้ำมันหมดแล้วนะ
น้ำมันหมดแต่ปลามันมีอันนั้นนะ เห็นไหม คีบมันนะมันแหลมคมมากเลยนะลูก
คีบอยู่ไหน
เห็นไหมนะคีบมันยาวๆมันนะมันแหลมคมมาก